ได้ไหม แป๊บนึงนะคะ
เราไปได้เหรอ
นะ
ไม่รู้ไม่ไม่หาเรื่องนั้นยกไม่
เดินเข้าไปด้านในแล้วนะ
ขออนุญาตนะ
โอ้ยพี่คะ สักนิดนึงขอขอขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะท่าน พี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์ โอเค
เบื้องต้น
เบื้องต้น
ข้อความท่านเลย
มีความคืบหน้า
เจตนาระหว่างขนาดไหนได้ขนาดนี้เรา
ก็ผมก็มั่นใจว่าหลักฐานที่เรานำมามอบ มันเป็นหลักฐานที่มีใบเสร็จพร้อม แล้วคาดว่า ตำแหน่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งเนี่ยที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่เนี่ยแล้วก็มีบุคคลใกล้ชิดเนี่ยแอบอ้างนะครับ นะบุคคลชั้นสูงทำให้อาจจะระคายเบื้อง นะเบื้องสูงได้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แล้วผมคิดว่า ไม่เคยมีหลักฐานใบเสร็จชัดขนาดนี้นะครับ ก็คิดว่าท่านนายก ก็คงพิจารณาไปตามกรอบหน้าที่นะพวกผมเชื่อมั่นท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย คงไม่เอา ความเป็นเพื่อนนะครับนะที่เรียนวปรุ่นเดียวกันมานะครับทุกอย่าง อยากให้มีการบังคับใช้กฎหมายเท่าเทียมกัน กับบุคคลต่างๆนะ
เราให้เวลากรอบระยะ
ก็ไม่เป็นไรก็ผมไม่ได้จำกัดเวลา แต่ท่านนายกคงรู้ว่า อะไร คือความเร่งด่วนนะครับแล้วก็ มันเป็นเรื่องของ การบังคับใช้กฎหมายด้วยมันไม่ใช่เรื่องของความขัดแย้งของตำรวจนะครับแต่นี่คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันของในวงราชการซึ่ง ไม่เคยมีผบตรคนไหนนะครับกล้าทำแบบนี้นะครับเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการซื้อขายตำแหน่งอย่างชัดแจ้งขนาดนี้นะครับ
ในฐานะที่นายกเป็นประธานกกตรตรงนี้เราคิดว่าทุกอย่างทุกอย่าง
เนื่องจากว่ามันมีการแอบอ้างบุคคลสำคัญนะ นะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า อาจจะระคายเบื้องสูงด้วยนะครับอันเนี้ยผมคิดว่านายกท่านท่านรู้ว่าท่านควรต้องต้องควรทำอะไรนะครับ สำคัญที่สุดคือเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมเองแล้วก็เป็นเรื่องที่ พี่น้องข้าราชการตำรวจสองแสนกว่านายที่ไม่รับความเป็นธรรมจากการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจนะครับ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใบเสร็จ แต่ครั้งนี้มีใบเสร็จนะครับนะก็หวังว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็คงจะดำเนินการโดยเร่งด่วนอยู่แล้วครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่อัด วันจันทร์ไปอีกไหมพี่จันพี่อัด
ก็ยื่นแล้วคงไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วไม่ได้ไปค่ะเดี๋ยวพี่อัดก็จะได้พูดค่ะเดี๋ยวจะมา
คุณผู้ชมคะนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ตัวของคุณอัจฉริยะนะคะมายื่นหนังสือให้กับตัวของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ครับ
โอ้
เรื่องใหญ่ เรื่องที่ละเอียดอ่อนเนื่องจาก มีนายตำรวจสำคัญในองค์กร
ค่ะคุณผู้ชมคะก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ เป็นบรรยากาศนะคะที่ทางด้านของทางคุณอัจฉริยะนั้นนะคะ ได้มายื่นหนังสือนะคะ ให้กับทางด้านของทางผบตรนะกรณีที่มีรายชื่อนะคะ ของทางด้านของทางตำรวจนะคะชั้นผู้ใหญ่นะคะ มาเกี่ยวเกี่ยวกับในเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งนะคะ ซึ่งก็ยื่นในขณะที่ตัวของท่านนายกเนี่ยกำลังจะขึ้นเครื่องไปที่จังหวัด พิจิตรนะคะ เพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจนะคะ หลังจากที่ทางด้านของทางคุณอัจฉริยะเนี่ยได้มีการยื่นให้กับท่านนายกแล้วนะ ท่านนายกก็ไม่ได้ตอบคำถามกับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าต้องรีบขึ้นฮอนะคะ ไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดพิจิตรในช่วงบ่ายนะ คุณผู้ชม แต่ว่าทางคุณอัจฉริยะนะคะ ก็ให้ความเชื่อมั่นนะว่า ท่านนายกเนี่ยจะสามารถที่จะจัดการเกี่ยวกับในเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งได้นะคะแล้วก็บอกกับทางสื่อมวลชนด้วยนะคุณผู้ชมว่า ในวันจันทร์ที่จะถึงเนี้ยก็ จะไม่เดินทางไปยื่นหนังสือแล้วนะเพราะว่าถือได้ว่ามอบหนังสือให้กับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางคุณอัจฉริยะเนี่ยก็ได้ไปยื่นหนังสือเกี่ยวกับในเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งให้กับทางจเรตำรวจนั้นมีการตรวจสอบกันต่อไปค่ะคุณผู้ชมก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะดูบรรยากาศสดๆณตอนนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมก็ ภารกิจนะคะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม โอเค